กราบสวัสดีทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับไอ้กล้าคุงเช่นเคยนะฮะ ในช่องกล้าคุง Level Up นะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะมีเด็กมาเล่นสร้างห้องกับผมนะฮะ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาตรีวิวชุดหน่อยแล้วกันครับ ชุดนี้แบบ นี่มันราชาลงอ่างชัดเลยอะ ชุดแบบนี้ เดี๋ยวนะต้อง ยังไงวะ เฮ้ยช่างเถอะนะไม่ซีนะครับไม่ซี ไหนดูหน่อยสิว่าเด็กมันจะตึงแค่ไหนเชียวและกล้ามไม่ได้วอร์มมือด้วยมา เฮ้ยไม่ได้เล่นสร้างห้องนานทำไมเอืองี้วะ เฮ้ยอ้าว ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย อะไรวะเนี่ย ขอโทษครับคุณดู ผมผิดไปแล้ว ผมไม่ได้เล่นนานเออจัดเลย มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ขออนุญาตนะไม่ได้เล่นนาน อะโอ้โหอะไรวะเข้าหลัง เขาเขาเกรียนนะเขาเกรียนนะ คุณดูว่าไงครับเขาเขาเกรียนวะ มาเกมที่สองครับ สกอร์เขาหนึ่งศูนย์แล้วอ่ะเฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาดิ เราไหวเราไหวเว้ย ไม่ค่อยได้เล่นครับช่วงนี้สร้างห้อง ไม่ค่อยได้เล่นนะช่วงนี้เนี่ย Free Fire ไม่ค่อยได้เล่นเลย เข้าเกมนะครับแต่เขามาสุ่มชุดอะไม่ค่อยเข้ามาเล่นเกมเท่าไหร่ นะเลยแบบอาจจะไม่พิ้วเหมือนแต่ก่อนแล้วนะเออก็ต้อง มันต้องพัฒนานะเดี๋ยวก็เก่งเหมือนเดิมอุ้ยแล้วเขาเล่นลูกซองฮัลโหล เฮ้ยผมจะตายแล้วว่ะ เฮ้ยคุณคุณอะคุณเล่นลูกซองเกมเลยที่สองอะเฮ้ยเขาเล่นกันเกมสามอะไรอะ เฮ้ยคุณนี่แม่งแบบไม่รู้เรื่องเลยเออ ไหนวะ เล่นเออมาก ลุบลุบ เฮ้ยมาเว้ย หัวแรกครับหัวแรก อืมอืมเออมากเลยอ่ะเอ้ย มาครับเกมที่สามละ เกมนี้ผมได้ไปโดลูกซองเข้ามานะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะชนะเขาได้หรือเปล่า หรือว่าเราโดนเขาตบนะครับ มีโอกาสชนะเขาแหละนะ เพราะว่าผมก็ พอตัวนะ เก่งก็เก่งได้นะ แต่แบบหายไปนานเนี่ย ไม่ได้ค่อยได้แตะสร้างห้องครับช่วงนี้ ถ้าเกิดแต่ก่อนเขาเล่นทุกวันอะ ช่วงนี้ก็อะไรอะล้างใจเอ้ยแบต เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ เฮ้ยแบตก็เหลือเกินเนาะ แบตทุกชีวิตมากครับ ใจสู้กับ อ่า เมื่อกี้ที่ไหนละอ๋อ ช่วงนี้เล่นแรงอันนั้นครับแรงใหญ่นะ เล่นลบๆบวกๆไม่ค่อยได้ซีเท่าไหร่ครับช่วงนี้ ขี้เกียจเล่นนะไม่ใช่อะไรนะ อยู่ไหนอยู่ไหนครับวัยรุ่นอยู่ไหน อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ โอ้อยู่นี่เลย มา มาผมยิงผมยิงกระโดดรอเลย โอเคมา กระโดดปาดอุ้ย เฮ้ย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 พี่พี่พี่เว้ยยังครับพี่ครับโอ้โห ไม่ยอมผมไม่ยอม โอ้ยเออ มันจะทำได้เหมือนแต่ก่อนไหมเนี่ย แต่ก่อนเขาลองผมโปรเลยนะให้ปืนเนี่ยแบบ ปิ้วล็อกเลยอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันมันไม่รู้ดิไม่รู้ติดหรือเปล่า แล้วผมเอาหมัดออกไงหมัดแม่งโคตรดังกระโดดทีเอ้ยต่อยทีโป้โห เฮ้ยอะไรวะเนี่ยปืน ทำไมปืนไอก้าแม่งโศกกลางอย่างไงวะ ทำไมปืนไอชาก้าแม่งโศกกลางแบบนี้วะเอ้ยเราฮัลโหลแล้วไม่ตายไงฮัลโหลแล้วมันไม่ตายไงคุณดู เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ผมขอโทษครับพี่ครับ โอ้พี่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 ให้ผมย้ายก่อนพี่เออ เฮ้ยเฮ้ยมันคมยังวะ โอ้เห็นมีวูดเพคเกอร์อย่างเดียวแล้วมึงเลย ไหนไหนมึงมาดิมา ขอไม่เดียวขอไม่เดียว โอ้แล้วมึงให้เม็ดเดียวจริงด้วย ใครจะไปไหวกับมันเนาะ พอดูผมโดนเขาตบยับเลย พอแสงก่อนแสบตาเหลือเกินนะ ผมไม่ไหวเออ ไม่ได้เล่นนานกูรู้กากเลยอะกลายเป็นไก่เลยอือ ทำไมผมกลายเป็นไก่วะเนี่ยคุณดู แย่แล้ว เฮ้ยแล้วปุ่มนั่งเป็นอะไรอะมันกดไม่ติดวะ ปรับนะ อึ๊บ อืม อืมก็น่าจะได้ละมึง เอ้ยมา โอ้ยจะเหลี่ยมเขาสักหน่อย เออมา เดี๋ยวมึงเจอลูกซองเงาอาหลับนะเดี๋ยวได้หลับยาว ไม่ใช่เขาหลับนะผมจะหลับแทนอ่ะ เฮ้ยใครมึงเอา เอ็ม พี ไฟว์ กูเนี่ย เดี๋ยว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 เอา เอ็ม พี ไฟว์ ออกก่อน เดี๋ยวหาว่าผมเหลี่ยมอะไรงี้นะ อืมเม็ดเดียวไหมล่ะ เออเม็ดเดียวไหมล่ะมา โหดู ไม่ไหวว่ะเฮ้ย มันยากจริงนะแบบเวลาจะยิงให้มันตายแบบเร็วๆอ่ะมันมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วว่ะ <laughs> อยากจะร้องไห้แล้วนะ อืมมา เดี๋ยวเจอผมแน่เจอเด็กเนี่ยเจอผม อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะช่วงนี้นะ ปึ๊บ เด็กพันยานั่นนั่นเด็กพันยานั่นนั่น เฮ้ย What the fuck เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ตายเว้ย ฮัลโหลคนดูผมเจอโปร โปรเละโปรเละ พร้อมยังพร้อมยัง คุณดูครับ เขาเขาจะเอากับผมบ่ มาไม่กลัวหรอกมา นี่ไงละมึงนี่ละมึงมาเด้ห้าม ขออนุญาตไม่เรียนนะขออนุญาตไม่เรียนนะปกติจะซ้ำศพนะขออนุญาตไม่เรียนละ <laughs> โอ้ย มาเว้ยมาเว้ย ไอ้ก้ามันเอาละมันกลับมาละมันเริ่มเอาละมันเริ่มเอาละ เออมันเอาสุดมันเอาจัดเนี่ยมันเอาหมดอ่ะอืม มันไม่ไหวมันมันไม่ไหวแล้วมันบอกไหวไงอือเอาอะไรไหมล่ะเอาเลยไหมล่ะ มันกล้ามีไหมล่ะเฮ้ย มันไม่กล้ามีกับไอ้ก้าหรอกครับเท่านั้นแหละ อืม โอ้ยแม่งเอ้ยชุดก็เท่เหลือเกิน ผมว่าหน้ากากขาวมันเข้าสุดละใส่หน้ากากดำไม่ไม่เข้าไงคนดู เจอตรงไหนฮะสุดหล่อ ไม่ทราบว่าเจอกันตรงไหนครับ หน้านู้นมั้งมันได้เล่นนานแล้วลืมนะ เฮ้ยไอเด็กนี้มันจะเหลี่ยมเว้ยมันจะเหลี่ยมพี่เว้ย มามาดิ เอาบ่อเอาบ่อไอ้เอาบ่อ โอ้ยโอ้โหแล้วเออไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เออโคตรเออฮัลโหล เออมากครับเออมากนะ แล้วผมเล่นยังเออไหม ผมไอ้วอลมันมันไม่เข้ามือแล้ววะ ผมชุบอยู่ประมาณนี้ กดยังไงมันติดง่ายวะ เอออืม กว่าจะเข้ามือครับคุณดูนะนานมากเลย เออมาน่าจะเข้าละ เอ้ย อือหือ ไม่ค่อยชินมือเลยฮะ สี่สามแล้วครับตอนนี้ เกมที่เจ็ดนะ จริงจังก่อน เอ้ยอะไรอะฮัลโหลเขาเล่นปืนลูกทำไมอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเหลี่ยมเหรอ เฮ้ยเฮ้ยนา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 ยทำไมนายเล่นอย่างเงี้ยนาย เฮ้ยไม่ได้ป่ะไม่ได้ป่ะนายฮัลโหลมันเล่นเหลี่ยมเหรออย่าเหลี่ยมดิเฮ้ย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 อะไรอะเฮ้ยเพื่อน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 นายนายทำไมนายเหลี่ยมเงี้ย อาลาบือ เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเพื่อนมันเล่นปืนอะไรอะ อ๋อเขามีลูกซองเขามีลูกซองเฮ้ยแล้วเขาเอาปืนลูกมาเล่นทำไมอะเฮ้ยเฮ้ยเขาเขาเล่นรีบนั้นน่ะ เฮ้ยแล้วแล้วกัน แม่งเอ้ยกูโลกเลยมึงเล่นปืนลูกใส่กูเนี่ย โทษขอโทษนะครับหยาบนิดนึงนะ เออคำไหนไม่สุภาพก็อย่าเอาไปใช้นะครับอือหือ นี่ไงเม็ดเดียวมา เออนายอย่าเล่นปืนลูกสินาย เราว่าจะไม่พูดหยาบแล้วนะนายนะแต่นายแบบอืม มันน่าไหมเนี่ย เวลาผมแบบเล่นเอาเข้ามงเข้ามือมันก็แบบอย่างเงี้ย เออคุณดูไม่ต้องสงสัยนะครับผมเนี่ยแบบ number one number เหลี่ยมเฮ้ยไม่ใช่ number one number god สิ number เหลี่ยมเนี่ยไม่ใช่ผมผมไม่เหลี่ยมเอ๊ะสักหน่อยไหม สักหน่อยไหมคนดูสักหน่อยไหม เบาๆนะเบาๆนะ เผื่อเขาเล่นไงเอ้ยแต่นี้ผมไม่ได้เหลี่ยมไงเผื่อเขาเล่นไงเผื่อเขารู้ใส่ผมไงผมจะได้รู้กลับไงคนดูเออ ดูแบบช่วยแบบ ไม่ค่อยซับเลยช่วงนี้ก็ช่วยช่วยกดซับกันหน่อยนะครับ เผื่อแบบช่องผมจะดังอะไรเงี้ยแล้วผมแบบดังแล้วไม่หยิ่งไงคนดูเออเป็นคนดีไป แล้วนานๆทีไอ้กั้มเป็นคนดีไง เฮ้ยเนาะไปไหนอะไปไหนอะเล่นเล่นปืนรุ่นแล้วหายเลยเหรอ เฮ้ยไม่ได้สิกลับมาก่อน ไอ้น้องพี่ไอ้น้องพี่กลับมาก่อนไอ้น้องพี่ ขึ้นมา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 น้องพี่ไม่เหลี่ยมพี่ไม่เหลี่ยมพี่คนดี เอาไงอะเอาไงอะ เอาไงอะมันเอามันเอาเลยหรือเปล่ามันเอาเลยหรือเปล่า แล้วกูปะ เม็ดเดียว โอ้ยน้องโอเคเขาไม่เล่นปืนลูกครับเขาไม่เหลี่ยมเขาไม่เหลี่ยมครับโอเคโอเคนะโอเคนะเขาไม่เหลี่ยมนะเออ ฮะระเบิดเดี๋ยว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  ระเบิด เอามาจากไหนอะเขามาจากไหนเขาดู เก็บจากไอ้ดอกแม่ลี ตอนนี้เกมที่อ่าเก้าแล้วนะครับ ตอนนี้สกอร์หกสามแล้วนะ เรามีโอกาสที่ชนะสูงมากเลยนะ ชนะก็ใช่แหละครับ ชนะ ชนะ ใช่ชนะ มาสองยาวเหมือนเดิม นะครับ ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าข้างหน้าเราจะมีศัตรูหรือเปล่านะ แต่ผมไม่ยอมแพ้ไง ถึงผมไม่ได้เล่นนานครับคุณดูนะ เดี๋ยวขอกำลังใจคนละไลค์อะไรเงี้ยแบบเผื่อฝีมือกล้าจะกลับมา เฮ้ย น้องอยู่ไหนอะ อะไรอะน้อง เฮ้ย ไปไหนอะฮัลโหล เฮ้ย น้องเอ้ย กลับมาหน่อย กลับมาหาพี่หน่อยจ้าน้องสาว เฮ้ย ไม่ใช่น้องชาย เฮ้ย แล้วอยู่ไหนกันน่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย เวิร์ฮัลโหล bro อะไรอะ โอ้ เขาออก ใช่ เขาออกครับ เฮ้ย เขาหวั่นผมจนเขาออกเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ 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 ไม่ได้คุณดู ทำไมเขาทำแบบนี้เฮ้ย เขาเขาหนีผม นี่ท่าใหม่ครับ ท่าเปิดตัว Justin Bieber นะครับ โคตรเท่ โคตรอลังการ ฮ่าฮ่าเจ็ด เท่าไหร่วะ เจ็ดสามอะ ก็จบสกอร์ที่เจ็ดต่อสามนะครับ เออนะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะ
I'm the leader of the pack.
ครับ แล้วคลิปหน้าเนี่ยจะทำอะไรก็ไปติดตามกันได้นะครับใน
I'm the leader of the pack.
ช่องผมนะฮะ ไปเจอกันคลิปหน้าครับคุณดูครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อ่า เต้นหน่อยเต้น
I'm the leader of the pack.
หน่อย